ถ้าเราไม่มีตัวตนไม่มีเรื่องราวอะไรในชีวิตเลยล่ะคะต้องเริ่มต้นยังไงโอเคขอบคุณเมนีมากๆครูตี๋ยกตัวอย่าง ผู้หญิงคนหนึ่งที่ บ้านเก่าๆเก็บของเก่าไว้ทั้งหมดเลยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดังวืบขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็เริ่มโพสต์ขายของหรือไลฟ์ขายของแล้ว จำชื่อไม่ได้แล้วแต่ถ้าเราหาเราจะเจอผู้หญิงที่บ้านซกมกแล้วต้องเก็บที่นอนทิ้งอะไรสักอย่างหนึ่ง ในชีวิตเขาอะมีเรื่องราวอะไรบ้างไม่มีมีแต่ความสกปรกซกมกในชีวิตแต่ก็ดังได้ ตรงนั้นตรงนี้มันลบทั้งหมดแล้วครูตี๋มีเรื่องราวอะไรไม่มีในชีวิตแต่ครูตี๋ก็มาเล่าได้เคยล้มละลายเท่าไหร่เคยมีลูกน้องแค่ไหนเคยทำกิจการอะไรมาบ้างเคยลุยแค่ไหนเคยผ่านทัวร์อะไรแค่ไหน เรื่องราวในชีวิตของเราอ่ะใช่ของเราอ่ะถ้าพูดตรงๆนะเราอาจจะไม่ว้าวสำหรับครูตี๋อาจจะไม่ว้าวสำหรับคนอื่น แต่มันว้าวสำหรับคนที่กำลังเจอปัญหาในชีวิตอะไรบางอย่างเคยเลี้ยงลูกมาปะล่ะ เคยเลี้ยงลูกด้วยเงินเดือน 9,000 ปะล่ะ เคยเลี้ยงพ่อแม่ด้วยเงินเดือน 9,000 ปะล่ะ เคยดูแลผู้ป่วยติดเตียงปะล่ะ เคยมีอะไรที่มันชีวิตส้นตีนขนาดนั้นแล้วผ่านมาได้ปะ เชี่ยนั่นแหละ story ระหว่างมึงผ่านมา ด้วย เลี้ยงลูกมาอย่างลำบากยากเย็นมากเลยแต่มีกิจการ10 ล้านอยู่ กับเลี้ยงลูกขึ้นมาได้ ด้วยเงินเดือน 9,000 story แม่งต่างกันแล้วนะ ความเข้าถึงความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มึงก็รวยมึงก็เลี้ยงได้แต่พี่คนนี้ผ่านมา 9,000 กูเห็นใจเขาเลยกูอยากติดตามชีวิตเขาพี่ mindset อะไรยังไงฉันรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจฉันมากเลย เห็นไหม story ที่โคตรจะบ้งสุดๆแม่งยังเอามาใช้ได้ ฉะนั้นครูตี๋จะบอกอย่างนี้ key หลักเข้าสำคัญเลยนะ story แล้วเส้นทางที่ผ่านมาของเราในชีวิตอ่ะแม่งดูธรรมดาแล้วดูไม่มีเหี้ยอะไรน่าสนใจเลย แต่จงเล่ามันออกมา มันมีคนสนใจแล้วมันมีคนที่กำลังเจอปัญหานั้นอยู่แล้วต้องการแก้ปัญหานั้น เล่าไปก่อน ยังไม่ต้องคิดถึงเรื่องกูจะขายอะไรนะเล่าไปก่อน ทำไปสัก10คลิป20คลิปเคยผ่านอะไรมาเล่าแบบงงๆแบบหน้ากล้องกูก็แข็งๆพี่ก็ไม่แบบ dead air กูใส่ไปทั้งไม่ต้องตัดทิ้งที่ใส่ไปเลยหน้าเบื่อควรจะปัดทิ้งช่างหัวแม่งมันจะมีสักคนที่ฟังจบแล้วมีคำถามเข้ามา ขอสัก 2-3 นาทีอ๋อช่วงแรกมือใหม่ขอนาทีเดียวพอสั้นๆแล้วพอเริ่มเป็นอย่างนั้นสัก 10-20 คลิป คำถามเริ่มเข้ามา ค่อยมาถามครูตี๋ใหม่ว่าจะทำยังไงต่อเริ่มมีคนติดตามละ เริ่มมีคนส่งคำถามนี้เข้ามาเดี๋ยวครูตี๋ทำคลิปตอบอันนั้นได้ให้โดยเฉพาะคอมเมนต์หน้าช่องเนี่ยเดี๋ยวตอบให้แล้วก็ เพิ่มเติมอีก พอเราตอบไปปุ๊บสักพักหนึ่ง พอถึงสัก100คลิปเดี๋ยวเราจะผลิตง่ายโคตรง่ายเลยผลิตคอนเทนต์ง่ายชิบหาย พอถึง100อันหนึ่งปุ๊บ เราค่อยมาวางแผนว่าจะขายอะไรกันหน้าช่องเนี่ย คอมเมนต์เลยพอถึงแล้ว100คลิปเริ่มมีคนติดตามสัก 1,000 2,000 ทำเลย หน้าช่องขายเลยขายของที่เราต้องการแล้วผลิตเงินบาทแรกซะ แป๊บนึงเดี๋ยวก็ไปถึงแสนละ สร้างตัวมันง่ายอย่างเงี้ยง่ายๆใช้ออนไลน์เป็นก็พอ คลิปนี้เท่านี้